อ่ะส่วนคดีปริศนาอีกคดีหนึ่งนะคะสองสามีภรรยาที่เป็นเศรษฐีพันล้านเชื้อสายอินเดียไปเที่ยวเกาะเต่ากับลูกชายจังหวะที่ลูกชายแยกตัวออกไปเดินเล่นคุณพ่อคุณแม่เสียชีวิตจมน้ำอยู่ในสระน้ำปริศนาค่ะคดีนี้ถึงขั้นที่ตำรวจกองปราบลงไปสืบสวนสอบสวนด้วยตัวเองนะคะ
ครับ
มีผลชันสูตรออกมาบอกว่าทั้งสองท่านขาดอากาศหายใจและไม่มีร่องรอยถูกทำร้ายค่ะสองท่านนี้ก็คือคุณรักกิสวนสัจธรรมกุลอายุห้าสิบแปดกับคุณอัญชูสัจธรรมกุลอายุห้าสิบห้าค่ะ ไป เที่ยวที่เกาะเต่าอำเภอเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะแล้วจังหวะที่พบศพเนี่ยเห็นพนักงานโรงแรมเนี่ยให้การบอกว่าตัวลูกชายเป็นคนไปพบศพคุณพ่อคุณแม่นะคะ
ครับ
แล้วก็มาแจ้งพนักงานพนักงานไปดูที่สระน้ำเนี่ยสิ่งที่เห็นก็คืออยู่ห่างกันทั้งสองศพเนี่ยประมาณยี่สิบเมตรนะคะศพผู้ชายอยู่ที่บันไดลงสระลักษณะนอนหงายศพผู้หญิงอยู่ที่ขอบสระอีกฝั่งหนึ่ง สระเนี่ยก็มีความลึกประมาณสองเมตรยี่สิบนะคะเห็นบอกว่าเป็นสระที่เอาไว้ใช้สอนดำน้ำด้วยนะคะก็อาจจะมีความลึกหน่อย กว่าคุณผู้หญิงเนี่ยสภาพศพเนี่ย หัวอยู่ที่ขอบสระลำตัวยื่นเข้าไปในสระเนี่ยอยู่คนละฝั่ง
อืม
มีจุดที่น่าสนใจอยู่หลายอย่างนะคะเรื่องของสระน้ำเนี่ยอย่างแรกก็คือจริงๆแล้วสระน้ำนี้ปิดอยู่ เจ้าหน้าที่ติดป้ายเอาไว้เลยนะคะโรงแรมติดป้ายเลยบอกว่างดให้บริการช่วงนี้โควิด เขาไม่เปิดให้ใช้ ปิดให้บริการ อันนี้หนึ่งล่ะสองคือกล้องวงจรปิดค่ะไม่พบว่ามีการบันทึกทางโรงแรมบอกว่าถอดกล้องออกตามคำสั่งของจังหวัดสุราษฎร์ธานี คำสั่งอะไร คือมันมีคำสั่งของจังหวัดสุราษฎร์ธานีห้ามไม่ให้มีการเล่นน้ำในสระน้ำช่วงโควิด
อ๋อ
แต่ห้ามไม่ให้เล่นน้ำถอดกล้องออกเลย
อืม
เนี่ยค่ะ ส่วนแนวทางการสืบสวนนะคะก็มีสิ่งที่น่าสนใจหลายอย่างเช่นในจุดเกิดเหตุมีขวดเบียร์ขวดเล็กสองขวดตรงสระน้ำนะคะ
ครับ
ในห้องพักของทั้งสองท่าน มีอีกสี่ขวดรวมทั้งหมดหกขวดเข้าใจว่าทั้งสองท่านอาจจะดื่มก่อนก่อนจะเกิดเหตุก็เก็บไปแล้วนะคะตำรวจเก็บไปตรวจสอบเรียบร้อยละ ขณะที่ทั้งสองเนี่ยก็มีโรคประจำตัวหลายอย่างด้วยนะคะมีเบาหวานความดันและโรคลมชัก ตอนนี้เนี่ย มีผลชันสูตรออกมาเบื้องต้นจากทางแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจค่ะ บอกว่าทั้งสองท่านเสียชีวิตจากขาดอากาศหายใจในปอดมีน้ำอยู่มากร่างกายไม่มีแผลไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายเลยนะคะ
อืม
อันนี้คือเบื้องต้น แต่ว่าผลที่ชัดเจนเนี่ยจะต้องรอการตรวจในห้องปฏิบัติการอีกครั้งนะคะจะรอใช้เวลาประมาณสักสามสิบวัน ซึ่งตอนแรกเนี่ยลูกชายที่เป็นคนอยู่ด้วยแต่บังเอิญว่าเดินแยกออกไปเดินชายหาดพอดี
ครับ
ไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิต แต่ญาติเป็นคนส่งศพกลับมากรุงเทพแล้วก็มาชันสูตรเพราะฉะนั้นเบื้องต้นนะตอนนี้ยังเป็นอย่างนี้แต่เห็นว่าคดีนี้เป็นคดีสำคัญแล้ว
อืม
พรุ่งนี้เนี่ย บิ๊กบิ๊กตำรวจจะลงพื้นที่ด้วยนะคะ
ครับ
ไปคลี่คลายคดีอีกไม่รู้เหมือนกันว่าท่านมองเห็นว่ามันมีปมตรงไหนยังไงหรือเปล่า
เห็นมีเพิ่มเติมเรื่องปมขัดแย้งทางธุรกิจโรงแรมหรูที่จังหวัดภูเก็ต
ค่ะ
กับโรงงานในจังหวัดระยองและจังหวัดปราจีนบุรีซึ่งอันเนี้ยก็จะไปประกอบในสำนวน
อืม ค่ะ
ครอบครัวเนี่ยไม่ติดใจแต่เนื่องจากเป็นคดีดัง ก็ต้องมาเคลียร์ให้ชัดเจนว่ามันเกิดอะไรกันขึ้น
อืม
นี่ก็ยังมีเงื่อนงำนะฮะ
ค่ะ